ไม่ไปรับแล้ว มาเอง ไปเองมาเองก็ได้ ความจริง มีแต่ไลฟ์ แล้วก็ไลฟ์ชนกันตลอด ข่อยสิบอกว่าลูกบ้านข่อย ข่อยยังบ่เคยได้บอกจักเทื่อ นี่อะไร ข่อยสิเครียด มันสิเป็นหยังมันบ่มีเหตุผลดอกความเครียด ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดอะแกชอบเป็นแบบนี้แหละแกชอบไลฟ์อะไรก็ไม่รู้ ไลฟ์วันละแปดรอบนุ่น แล้วพอไลฟ์มาชนกันอย่างนี้ มู่เจ้าก็มาว่าข่อยว่าไม่รู้จะดูเครื่องไหนไม่รู้จะดูเครื่องไหน เห็นไหม